สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหนองคายพาเลาะ มื้อนี้จะ เขาจะไปคุ้มขี้เลื่อยกันเนาะ นี่เป็น วัวระหว่างวัวล่อฟอดกับวัวสาวเนาะที่ มากินหญ้าเพิ่นที่ผสมแล้วก็เอามา โรยในรถแทรกเตอร์ นี่เขาก็จะไปคุ้ม เอาผ้าคลุมขี้เลื่อยไว้เนาะโอ้ยอยู่หมองรถ ขี้เลื่อยอยู่หั่นเขาจะเอาผ้ายางคลุมไว้เพราะว่า โดนแดดโดนหยังถุงยางเพิ่นจะเปื่อยเนาะเราต้องคลุมไว้ นี่ก็เป็นภายในโกดังเฮาโกดัง เก็บหญ้าเนาะเก็บหญ้าผสมหญ้า เราจะไปคุ้มผ้ายางกันว่าผ้ายางมันมีความหนาส่ำใดครับว่ากัน ตอนนี้ก็ แดดออกอยู่อุณหภูมิก็อยู่ที่0 องศา แดดออกอยู่เราจะมาคุ้มผ้ายางกัน นี่ผ้ายาง มาคุ้มขี้เลื่อย เป็นถังขี้เลื่อยเนาะเพราะว่าโดนแดดโดนหยังมามันจะเปื่อยเวลาเอาไปใส่มันจะแตกอย่างนั้นเขาก็ต้อง เอามาคุ้มไว้ จะเอาผ้ายางนี่คุ้ม เดี๋ยวเราจะคุ้มผ้ายาง ผ้ายางคุ้ม
Ah, okay.
คุ้มกันหนาเลย ผ้ายางกันหนา เขาก็จะคุ้มไว้กันแดด นี่ก็เป็นบริเวณรอบๆฟาร์มเฮานั่นข้างในก็จะเป็นฟาร์มวัว ถึงข้างในก็จะเป็นฟาร์มวัวเนาะ ถึงเขาทำงานเสร็จแล้วเขาก็จะพักวัวจะพักผ่อนด้วย นี่เขาจะมาเก็บขี้เลื่อยนี่ ว่ามันเก็บขี้เลื่อยดอกกระสอบเพิ่นจะผุโดนแดดโดนหยังจะผุพัง เขาจะเอาผ้ายางนี่คลุม
Ah, I go.
เอาขึ้นมุมละ ที่ไปที่ หนาดิ หนามีพวกหนาอยู่ กันแดดได้ กันแดด จำคุ้ม ไว้หา ไว้ตรงนี้เปื่อย เอา ไปเทิง ข้างบนไปคนหนึ่ง เออ 괜찮아. บ่เป็นหยัง 괜찮아. Never mind. ครับ อีกต้นหนึ่ง เห็นบ่พี่น้อง หนาว หนาว หนาวเย็น หนาวเย็น โอเค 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 ฮะ
Finish?
ฮะ โอ้โห
Okay.
มาละ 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 หลายคน เห็นไหมบ่
I come. Okay. There, there.
ซิ่ง ซิ่ง โอเค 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 Come, come on, come on.
The gap have.
괜찮아. Have, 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 have. โอ้ย บ่ตายดอก
Some no have.
Have. มันมีอยู่นะ มันมีอยู่ เหยียบมาเลย เออ เออ เหยียบมาเลย
Go, go, No have.
แอบ โอ้มันเพื่อนต้องเย็นพี่น้อง กำลังหนาวกันได้ก็ได้เฮ็ดไปนั่นเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วบัดนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วไปล้างมือกัน โอเคโอเค เดี๋ยว ดาวดาว ลงมาลงมา ทิ้งลงมาทิ้ง โอเค เอาเนี่ยมีปัญญาลงบ่บัดนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วบัดนี้เฮามุงไว้กันแดดกันฝนกันน้ำเนาะ กันแดดกันฝนไว้มุงไว้ มุงเรียบร้อยแล้วก็สิบ่ย้าน ถุงแตกแล้วบัดนี้ โดนแดดโดนหยังมามันก็เปื่อยเนาะซึ่งข้างในจะเป็น ขี้เลื่อยไว้ผสมกับ ฝุ่น เอาโปกไว้เรียบร้อยแล้ว หิมะก็ยังหลงเหลืออยู่ หิมะยังหลงเหลือให้ ได้ชมได้เบิ่งอยู่พี่น้องพุ่นน่ะอยู่บ่ทันละลายอยู่ จักมือบ่สิละลาย นี่ก็เป็นคอกวัวรอคลอด วัวรอคลอด นี่ก็เป็นรถสำหรับตักทำความสะอาดภายในคอกวัวภายในฟาร์ม เดี๋ยวจะเอารถพวกเรียบมาแล้วก็จะขึ้นไป จัดระเบียบข้างบนเนาะ ไปจัดระเบียบข้างบน โป๊กดีโป๊กดี โอเคโอเค ใช่ละใช่ละ เอารถไปเก็บแล้ว นี่ก็ถือว่าผ่าน ถือว่าผ่าน ข้างในก็จะเป็นข้าวโพด เฮ้ยเป็นหญ้าเนเปีย อันมัก เอามักไว้เนาะกินข้าวโพดบดแล้วเขาก็จะได้มากินอัน เอานี่ให้กิน เป็นหญ้าเนเปียที่เขามักไว้ อาจจะทำการมักไว้4 เดือน5 เดือน6 เดือนพุ่นละพี่น้อง เป็นรถตักคือกัน นี่หลายคัน หนาวบ่ ต้องว่าคุณว่าฟิงแดด ต้องว่าฟิงแดด มื้อนี้แดดแจ่ม ท้องฟ้าแจ่ม มันเป็นน้ำแข็ง ตักน้ำแข็งพุ่นนะ โอ้น้ำแข็งไอ รถเขาก็มาเก็บไว้ในโกดังอะรถก็ได้ ก็จะมี ทั้งหัวอาหารทั้งผสมหญ้า ตอนนี้ก็มีหญ้าอยู่4 ตัน 4,690 จะไป ที่เราผสมเสร็จเรียบร้อยแล้ว กับบรรยากาศ ภายนอกก็ยังเย็นอยู่ ช่วงประมาณบ่าย 2เนาะตอนนี้เนาะ บ่าย 2บนเขาก็ยังมี หิมะหลงเหลืออยู่ นี่ทางไปร้านไทย ไปร้านไทยไปซื้อกับเขาวกับน้ำเขาก็ไปเส้นนี้แหละ จากนี้ไปประมาณ300 เมตร 300 เมตร ก็ถึงร้าน อาหารร้านไทยแล้ว แต่สำหรับคลิปนี้สาวหนองคายพาเลาะก็ขอตัวลาก่อนพี่น้องขอฝาก คลิปนี้ไว้อีกคลิปหนึ่ง ขอให้ FC ทุกคน มีแต่ความสุขความเจริญ ขอให้ร่ำๆรวยๆกันทุกคน สวัสดีครับ